ในยามที่ข้ายังเป็นเด็ก คนที่เป็นโลกทั้งใบของข้านั้น มีเพียงแค่ท่านแม่เท่านั้น ข้าไม่เคยเห็นหน้าพ่อของข้า ดังนั้นข้าจึงติดท่านแม่มากกว่าใคร โดยทุกครั้งที่ออกไปเล่นข้างนอก ข้ามักจะกลับมาพร้อมกับดอกลั่นทมเสมอ แต่ก็มีวันหนึ่งที่ต่างไปจากปกติทั่วไป
ท่านแม่
วันนั้นเป็นวันที่ข้าได้เห็นท่านแม่กำลังมีสัมพันธ์กับวานอนแดงที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน ตอนนั้นข้าทำอะไรไม่ถูก นอกจากยืนตัวสั่นด้วยความสับสน ว่าสิ่งที่ท่านแม่ทำอยู่นั้นมันคืออะไร
เจ้ามาแอบอยู่ตรงนี้ตลอดเลยสินะ กากาด
ท่านแม่ ท่านกับวานอนตนนั้น
สิ่งที่แม่ทำมันก็คือความรักยังไงล่ะ
ความรักเหรอ
ใช่แล้ว ความรักน่ะก็คือการผูกพันทางร่างกาย สักวันหนึ่งเมื่อลูกเติบใหญ่ขึ้น ลูกจะต้องสามารถมอบความรักเช่นนั้นให้แก่ผู้อื่นได้แน่นอน
ด้วยความที่ข้ายังเป็นเด็ก จึงไม่เข้าใจในสิ่งที่นางพูดนะ จึงไม่ได้ใส่ใจอะไร และในเวลาต่อมา ท่านแม่ก็ได้ให้กำเนิดสุครีบออกมา ท่านแม่ไม่ค่อยถูกกับเด็กอ่อน ดังนั้นข้ากับพี่สาวจึงต้องเลี้ยงน้องเพียงแค่สองคน
ท่านพี่สวาหะ ข้าสงสัยมานานแล้ว ทำไมท่านแม่ไม่ยอมให้พวกข้าไปอยู่ที่เรือนหลักกับท่าน เห็นเอาแต่ให้พวกข้าอาศัยอยู่ที่กระท่อมในป่า ท่านพี่รู้ไหมว่าเพราะอะไร
ไว้ให้เจ้าโตกว่านี้ แล้วข้าจะเล่าให้เจ้าฟังนะ
ข้าไม่เข้าใจ ทำไมเวลาข้าต้องการคำตอบบางอย่าง ท่านพี่มักจะอ้างเช่นนั้นเสมอ และมีอยู่คืนหนึ่งที่ทุกอย่างได้พังทลายลง
โอ้โอสุครีบไม่ร้องนะ เดี๋ยวตอนเช้าท่านแม่ก็มาให้นมแล้ว
กากาดช่วยด้วย
ท่านแม่ ท่านพี่สวาหะ
โอ้กากาดสุดที่รักของแม่
แกเองสินะ ไอ้ลูกชู้
ฮะ
และวันนั้นข้าก็ได้รู้ ว่าแท้จริงแล้วข้ากับสุครีพนั้น เป็นแค่ลูกลับๆที่ท่านแม่พยายามปกปิดจากสามีของนางเอาไว้ เป็นแค่ความผิดพลาดจากความบ้าตัณหาของนาง
สวาหะนางลูกเนรคุณ แกช่วยนางนั่นสอนไอเด็กพวกนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ท่านพ่อโปรดยกโทษให้ข้าด้วย
เด็กอย่างเจ้าอยู่ไปก็รกโรคเปล่าๆ หายไปซะตรงนี้เลยก็แล้วกัน
อย่าท่านพ่อ
หนีเร็ว
ข้ากาด
เออ หนีไปเลย อย่าให้ข้าเห็นที่หน้าเจ้าอีกละ ข้าขอสาปแช่งเจ้า อย่าให้ได้อยู่เป็นสุขเลย
เรื่องราวในวันนั้นเปรียบเสมือนฝันร้ายของข้า แม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านมาเนิ่นนานเพียงใด คำสอนอันบิดเบี้ยวของท่านแม่ ยังตราตรึงอยู่ในหัวของข้า ความรัก คืออะไรกันแน่ มันเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ทางกายจริงหรือ แล้วทำไม ทุกคนถึงยังทอดทิ้งข้าอยู่ แล้วสิ่งที่ข้าทำอยู่ มันคือความรักใช่ไหม ข้าก็แค่ต้องการความรัก จากใครสักคนเท่านั้นเอง ความฝันอย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะเวลาแบบนี้ ทำไมต้องมาฝันเรื่องนั้นด้วยนะ ฮะ เอาจริงดิ นี่นางอยู่ดูแลข้าตลอดเลยงั้นเหรอ ทั้งที่ปากบอกไม่ชอบข้า แต่กลับยอมดูแลข้าถึงเพียงนี้ <laughs> บ้าเอ้ย ทั้งที่ปฏิญาณกับตัวเองไว้แล้วว่าจะไม่ทำตัวอ่อนแอแท้ๆ แต่กลับอ่อนไหว เพราะความอบอุ่นจากฝ่ามือเด็กคนนี้อย่างนั้นเหรอ